ไป อะไร ไป หยุดหมีขาวพอก่อน รอไว้หยุด รอไว้ไม่เอา หยุด ไป ไปมา อันนี้มา ไป มานี่มาหมีขาวมา มา ไป ไม่เอาหมีขาวมานี่ ไป ไป มา ชอบเดินใช่ไหม ใครอะ ไปไหน เข้าไปยัง เข้าไปยัง ไปมา ไป มานี่มานี่มา ไม่เอาไม่กระจุยไป เดินไป มานี่มา ไป ไปมานี่ หมีขาวมานี่มา ค่ะ คุณหนึ่งหรือเปล่าคะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าไปกลัวยืนเฉยๆนะเดี๋ยวเขาจะเด็กก็ดมเขา
ว่าไงครับลูก หัวหนูไปโดนอะไรมาครับ
จ้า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 
หนูหัวหนูไปโดนอะไรมาลูก
โดนฟันมาค่ะ เดินตาม นั่งรอก่อนหมีขาว เป็นไงบ้างลูก ไปเข้าไปดูไหม ไป ไปเข้าไปเอาไป ไปเข้าไป เอ๊ะมานี่มานี่มา
อย่า ของทางบ้าน
ค่ะ
เราไหนมันที่ไหนจะต้องบอก เราจะ
นั่งลงครับ นี่ค่ะ
อยากไปดูไหม
ค่ะ
สวัสดีครับที่ไหนแล้วครับ
เลื่อนลูก
อ้าวไม่เข้ามาโรงพยาบาลเหรอผมมารอที่โรงพยาบาล
อะไรลูก ไม่เอา นี่ค่ะ
ไม่ก็ยังต้องทำไงก็คือไว้ที่นี่ก่อนไงแล้วพรุ่งนี้หรือว่า ทำไมอ่ะ
อะไรลูก โอเค
ใช่ไม่ โรงพยาบาลไหนมันเขาไปสาขาอื่นเลยสิครับต้องมาสาขาสวนนนท์นะ
จ้าจ้าจ้า
ไปคนละโรงพยาบาลแล้วนะ
กรุงเทพนนท์มันมีสี่สาขานะสี่ห้าสาขานะ
ว่าไงลูก
ใช่ครับ
หมีจ๋า
พอที่สวนนนท์ที่เนี่ยเพราะว่าเขารับบางแก้วอยู่แล้วว่าเด็กที่นี่เขาชินรู้จักบางแก้วอย่างดีแล้ว
ครับ
ครับ
อืม
อะไรลูก ว่าไงลูก
ไอ้ไทยเบอร์โรงพยาบาลเบอร์อะไรเอานามบัตรมาที่ไรมีนามบัตร